เขียนกันได้ทุกคนเลยครับ รายชื่อของท่านจะได้ เข้าพิธีสะเดาะเคราะห์เสริมดวงต่อชะตา พระร้อยรูปในวันเกิด ในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนครับ ห้าโมงเย็นที่หน้าหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ และก็ถือว่า วันนั้นเป็นวันสุดท้าย ของการสรงน้ำหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ครับหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่จะเริ่มสรงน้ำสงกรานต์กันตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด เมษายน สิบเจ็ด เมษายนวันสุดท้าย
รูปด้วยนะคะ
หลวงพ่อนิมนต์พระไว้ร้อยรูป จะได้มาสวดสะเดาะเคราะห์เสริมดวงต่อชะตา
จ้า มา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 ข้างนี้หน่อยดีไหม ไม่เหรอว่าอยู่ตรงกลาง
ให้กับทุกท่านในวันนั้นห้าโมงเย็นครับที่หน้าหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่
จะไม่จะได้นะคะ อ๋อก็นั่งก็นั่งกันหมดดิค่ะอ่ะ
เพราะฉะนั้นท่านทำตามกำลังศรัทธาครับแต่ท่านสามารถเข้าพิธีสะเดาะเคราะห์ใหญ่รายชื่อของท่านเขียนลงไปครับ
เป็นภาพที่แปลกนะภาพถ่ายซ้อนถ่าย
ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดทำง่ายๆแต่ทางวัดได้จัดเรียงสมุดปากกาวางไว้บนโต๊ะหยิบเขียนไป
โชคดีได้ถ่ายกับพระอาจารย์ เนี่ยพาหลานชายมาแล้วพี่สาวนี่ป้าที่ทำงานค่ะ
เขียนเสร็จแล้วรายชื่ออย่าวางไว้บนโต๊ะครับ ให้ทุกท่านนำกระดาษราย
แล้วใครมาเป็นคนสุดท้าย
เนี่ยสิทธิ์สิทธิ์เก่าวัดอินนะเนี่ยไม่ใช่พี่สะใภ้พี่สะใภ้ที่ว่าคนสุดท้ายเลย
ชื่อนี้ ไปอธิษฐานใส่โลงเย็นไว้ด้านหน้า เพื่อรวบรวมไว้สวดสะเดาะเคราะห์ต่อชะ
เขาไปอยู่ที่วัดแล้วเอ้ยไปอยู่ที่